วิธีการสร้าง Rich Video ให้เราไปที่หน้าหลัก แล้วก็มาที่ Rich Video Message คลิกสร้างใหม่ คลิกเพื่ออัปโหลดวิดีโอ คลิกเลือกไฟล์ เลือกวิดีโอที่เราต้องการ ตั้งชื่อ Rich Video กดบันทึก เมื่อได้ Rich Video แล้ว เราก็สามารถนำมา Broadcast ได้ ที่ Broadcast เราก็เลือก Rich Video แทนที่จะเลือกวิดีโอ แล้วเราก็เลือก Rich Video ที่เราต้องการ ลองกดบันทึกล่าง แล้วก็กดทดสอบ Broadcast ดู ถ้าโอเค เราก็สามารถกดส่งได้เลย